ครับสวัสดีครับผม วันนี้พาพี่เสือมาขัดตานะครับ เหลืองครับ ตาเหลืองนะกำลังเริ่มขัดนะครับ ดูหน้าช่างก่อนครับ <laughs> ใครจะมานะครับ ขัดได้ครับคู่ละเท่าไหร่นะช่าง
500 ถึง 700 บาทไม่เกินนี้
500 ถึง 700 บาทเดี๋ยว
แล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่น
ครับ
ว่าเก่ามากขนาดไหนเหลืองขนาดไหน
ครับ
ถ้าเก่าน้อยก็ถูกหน่อย
เอาน้อยถูกหน่อยนะครับ
ถูกกว่าร้านแน่นอนบริการถึงที่ก็ได้
มีบริการหนึ่งที่นะครับ ช่างเขาไล่มาตั้งแต่เบอร์นี้นะครับ ผมดู 6,000 ไล่600ใช่ไหมช่าง
ถ้ามันปกติแล้วเนี่ยถ้ามันเหลืองมากก็จะเริ่มตั้งแต่ 280แล้วแต่สภาพ
ครับ ในช่
อันนี้ไม่เป็นขี้กากก็เริ่มที่400 ถึง 600
างทำละเอียดมากนะครับ ช่างอยู่พุทธมณฑลสาย1นะครับเนี่ยผมวิ่งมาจาก พุทธมณฑลสาย1ซอย11นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากเสร็จงานแล้วจะเป็นยังไง <coughs> ผมลืมถ่ายตอนที่ มันเหลืองนะครับ
มีคลิปอันเก่าอยู่เลยพี่ที่พี่ส่งมาให้ผมเมื่อวาน
อ๋อมีชิปมันเก่าอยู่โอเค เดี๋ยวงานเสร็จเรามาดูกันนะครับ ว่าจะใสปิ้งยังไงนะครับ
เมื่ออิ่มท้อง ฉลามขาวยักษ์ก็จะเดินทางต่อไป มุ่งหน้าสู่ฮาวาย และอาหารเพื่อยังชีพในมื้อต่อไป
Okay. Yeah. Wow.